สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งนะคะ มาชวนเพื่อนๆทำมินิปังพิซซ่าชีสยืด โดยหม้อทอดไร้น้ำมัน แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำตามได้ อร่อยทันทีเลยจ้ะ มาทำด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาดูวัตถุดิบที่ใช้กันนะคะ ก็จะเป็นขนมปังแผ่นธรรมดานี่เลยค่ะ 4-6 แผ่น นี่ก็จะเป็นหน้าพิซซ่านะคะ วันนี้แม่ผึ้งเตรียมเป็นไส้กรอก 1 ชิ้นหั่นแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปูอัดค่ะ ใส่เบคอนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีส พริกหวาน แล้วก็สับปะรดจ้า อีกอย่างก็คือซอสมะเขือเทศ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มาเริ่มทำพร้อมกันเลยจ้ะ แม่ผึ้งจะใช้แก้วนะคะ กดขนมปังลงไปแล้วก็หมุนๆนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ขนมปังที่เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้แล้วจ้ะ ทาขนมปังด้วยซอสมะเขือเทศบางๆนะคะ เพราะว่าจะเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมๆให้กับพิซซ่าของเรา ต่อมาเพื่อนๆก็จัดตกแต่งหน้าพิซซ่าค่ะ ตามความชอบเลย วันนี้แม่ผึ้งก็จะมีทั้งปูอัดนะคะ ไส้กรอก แล้วก็เบคอนจ้ะ ใครที่ชอบรสหวานๆหอมๆฉ่ำนะคะ แม่ผึ้งแนะนำให้เติมสับปะรดลงไปจ้ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกหวานนะคะ ให้ดูสีสันสวยงามน่าทาน สุดท้ายก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสแบบแน่นๆไปเลยจ้ะ ก่อนที่จะนำไปอบนะจ๊ะ แม่ผึ้งก็จะราดด้วยซอสมะเขือเทศฉ่ำๆแบบนี้นะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยสำหรับพิซซ่าของเรา นำปังพิซซ่าไปอบนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ความร้อน 180 องศาเวลา 7 นาทีจ้ะ ว้าว เพื่อนๆ มินิพิซซ่าของเรานะคะ น่าทานมากที่สุดในโลกเลยจ้า พิซซ่าโฮมเมดของเรานะคะ หน้าตาดีดีแล้วก็หอมน่าทานมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันเลย ชีสยืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอบหอมอร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคน เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วมาทำเมนูอร่อยด้วยกันทุกๆวันเลยจ้า